สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเรากลุ่ม ที เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ครับผมทำในหัวข้อเรื่องชุดทดสอบสมรรถนะของอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนครับผม โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับผม ผมนายสุภางค์พงศ์สุขราชครับ
ผมนายนิพนธ์ทวีครับ
ผมนายพงศกรจูมจาครับ
ผมนายภูเทพแก้วสายทัพครับ
ปัจจุบันอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนที่จะจำหน่ายในท้องตลาดนะครับผมยังขาดการทดสอบสมรรถนะในการทำงานจริงนะครับ ซึ่งมีเพียงแต่ซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการออกแบบเบื้องต้นทำให้เมื่อเราต้องออกแบบ อุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยครับผมจะต้องออกแบบให้มีขนาดที่เกินเพื่อที่จะสามารถใช้ได้ในสภาวะที่ลูกค้าต้องการนะครับผม กลุ่มของกระผมจึงได้จัดทำชุดทดสอบสมรรถนะเพื่อเป็นตัวชี้วัดในการทำงานของผลิตภัณฑ์นะครับผมซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับ ขอบเขตของโครงงานชุดทดสอบสมรรถนะเป็นอุโมงค์ลมระบบเปิดนะครับผมสร้างตามมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ANSI สามสิบสาม นะครับชุดทดสอบที่สร้างขึ้นใช้ทดสอบอุปกรณ์ที่ได้แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างของเหลวเปลี่ยนเฟสนะครับผมกับอากาศนะครับ อุโมงค์ลมที่สร้างขึ้นใช้โปรแกรม ANSYS และ SolidWorks ในการจำลองการไหลภายในอุโมงค์ลมนะครับผมเพื่อสร้างชุดทดสอบจริง ชุดทดสอบที่สร้างขึ้นต้องสามารถทดสอบอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนได้หลายขนาดครับ สิ่งที่ได้จากโครงงานนี้นะครับผมสามารถออกแบบอุโมงค์ลมที่สามารถทำงานได้ตามที่มาตรฐานกำหนดนะครับผม แล้วก็ทราบถึงการทำงานและก็ความสำคัญของพารามิเตอร์ต่างๆของอุโมงค์ลมครับซึ่งสามารถนำไปใช้สร้างอุโมงค์ลมได้จริงนะครับ รายละเอียดของโครงงานนะครับผมโครงงานนี้ได้ทำการสร้างชุดทดสอบสมรรถนะของอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนครับผมโดยจะกล่าวถึงทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายเทความร้อน และการออกแบบส่วนต่างๆของอุโมงค์ลมนะครับเช่นอัตราการคายความร้อนอัตราการดูดความร้อนการออกแบบ nozzle mixing device transformation piece นะครับ ในการทำโครงงานเนี่ยครับผมจะเริ่มจากการศึกษามาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ANSI สามสิบสาม นะครับว่ามีเงื่อนไขใดบ้างในการออกแบบนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการออกแบบชิ้นส่วนนั้นนั้นๆขึ้นมานะครับผมรวมทั้งส่วนต่างๆด้วยครับถัดมาเราก็ทำการจำลองการไหลแล้วก็วิเคราะห์ด้วยครับว่าส่วนต่างๆนั้นน่ะ ถูกจุดประสงค์ตามที่ได้ออกแบบไว้ไหมนะครับ โดยมีขนาด ของคอยทดสอบนะครับผมก็ ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดแปด ตารางเมตรนะครับผม โดยการทดสอบการแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยครับผมจากผลการวิจัยนะครับผมเราจะแบ่งส่วนต่างๆของ อุโมงค์ลมนะครับผมเป็นสี่ส่วนด้วยกันคือส่วนควบคุมเงื่อนไขของอากาศนะครับผม ส่วนควบคุมการไหลส่วนห้องทดสอบแล้วก็ส่วนวัดอัตราการไหลนะครับผม สุดท้ายนะครับผมเราก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนขนาดของส่วนต่างๆผมให้เหมาะสมกับคอร์ที่จะทำการทดสอบนะครับ ที่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยผมต้องการที่จะทดสอบนะครับให้การไหลเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เมื่อเปรียบเทียบด้วยโปรแกรมจำลองการไหลนะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องครับผม โดยในการทดสอบสมรรถนะของอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับผมเราจะทำการหาอัตราการคายความร้อนและการดูดความร้อนครับเพื่อนำไปเปรียบเทียบกันนะครับผมว่ามีการสูญเสียความร้อนไปเท่าใดเมื่ออยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ทดสอบนะครับ ซึ่งอัตราการคายความร้อนเนี่ยจะเท่ากับอัตราการดูดความร้อนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเกิดการสูญเสียในระบบนะครับ อันผลอันเป็นผลมาจากแรงเสียดทาน แล้วก็ความร้อนที่รั่วไหลนะครับ โดยสูตรที่เราเลือกใช้ครับผมคือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับอ่าเหตุผลที่เราเลือกใช้สูตรนี้ครับผม เนื่องจากสูตร Q เท่ากับ ยู เอ delta T log mean นะครับผม ค่า U ที่ใช้เนี่ยครับผมต้องทำการประมาณค่านะครับ อาจทำให้ค่าการถ่ายเทความร้อนเนี่ยหรือค่า Q เนี่ยครับเกิดการคลาดเคลื่อนได้ครับ โดยมาตรฐานที่จะใช้อ้างอิงในการออกแบบส่วนต่างๆ และอุปกรณ์ภายในอุโมงค์ลมนะครับผมเราใช้เป็นมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ASHRAE สี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับผม และก็เป็นมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ASHRAE สามสิบสาม นะครับ
การดำเนินงาน โดยเราจะเริ่มจากการสืบค้นและหาข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ASHRAE สามสิบสาม โดยมาตรฐานของ เอ เอ็น เอส ไอ ASHRAE สามสิบสาม จะแสดงถึงกระบวนการทดสอบภายในห้องทดลองของการไหลของอากาศที่เป็นกระบวนการให้ความร้อนและคายความร้อนเพื่อให้แน่ใจว่าการไหลมีความสม่ำเสมอ ทั้งนี้มีมาตรฐานอื่นอีก เจ็ด ฉบับที่ถูกกล่าวถึง หลังจากศึกษาพบว่า เอ เอ็น เอส ไอ ASHRAE สามสิบสาม เป็นมาตรฐานที่กล่าวถึงอีกมาตรฐานที่นำมาใช้คือ ASHRAE สี่สิบเอ็ดจุดสอง ที่มีการออกแบบอุโมงค์ลมซึ่งประกอบไปด้วยส่วนดังต่อไปนี้ อุโมงค์ลมส่วนที่หนึ่ง ส่วนควบคุมสภาวะของอากาศ อุโมงค์ลมส่วนที่สอง ส่วนปรับการไหลของอากาศ ส่วนทดสอบ และอุโมงค์ลมส่วนที่สาม วัดอัตราการไหล ซึ่งอุโมงค์ลมส่วนที่หนึ่งนั้นจะประกอบไปด้วย Mixing Device มีหน้าที่ในการผสมอุณหภูมิของอากาศให้สม่ำเสมอทั่วกันทั้งหน้าตัด ในส่วนของอุโมงค์ลมส่วนที่สอง มีหน้าที่ในการปรับการไหลของอากาศ ซึ่งประกอบไปด้วย Flow Straightener มีหน้าที่ในการลดความปั่นป่วนของอากาศในแนวขวางท่อ และส่วนทดสอบซึ่งประกอบไปด้วย Transformation Piece มีหน้าที่ในการเปลี่ยนหน้าตัดวงกลมจากอุโมงค์ลมส่วนที่สองเข้ามาในส่วน Test Section ที่มีหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมตาม Test Coil และประกอบไปด้วยสกรีน ซึ่งมีหน้าที่ในการกระจายความเร็วของอากาศให้กระจายทั่วทั้งหน้าตัด อุโมงค์ลมส่วนที่สาม มีหน้าที่วัดอัตราการไหล ซึ่งประกอบไปด้วย Nozzle มีหน้าที่ในการวัด flow rate ของอากาศ ในส่วนของการคำนวณ เราจะทำการคำนวณหา Dry Air Mass Flow Rate เพื่อมาแทนในสูตร และเราจะหา Enter Air Enthalpy และ Leaving Air Enthalpy เราก็จะได้ Air Enthalpy เอาไปแทนในสูตร เราก็จะได้ Air Side Heating Capacity
และนี่คือการจำลองการไหลของอากาศที่ผ่านอุปกรณ์ Mixing Device นะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่หน้าตัดของอากาศก่อนที่จะเข้า Mixing Device อ่ะ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยจะมีออกเป็น สาม จุดนะครับผม แต่เมื่อหลังผ่าน Mixing Device แล้วอ่ะจะเห็นว่ามีการผสมผสานกันระหว่างอุณหภูมิในพื้นที่หน้าตัดค่อนข้างดีขึ้นนะครับผม อุณหภูมิมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการจำลองการไหลของอากาศที่ผ่านอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Flow Straightener นะครับผม รูปด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นรูปที่บ่งบอกความเร็วของอากาศนะครับผมตามแกน Y นะครับผม และเมื่อผ่าน Flow Straightener นะครับผมจะเห็นได้ว่าความเร็วในแกน Y เนี่ยครับมีค่าลดลงนะครับผม และรูปด้านขวามือนะครับผมจะเป็นการจำลองการไหลตามแกน X นะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ Flow Straightener และหลังที่หลังเข้า Flow Straightener นะครับผม จะเห็นได้ว่าจะมีการจัดเรียงการไหลของอากาศนะครับ มีความให้อยู่ในยูนิฟอร์มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นการจำลองการไหลของอากาศนะครับผมที่ผ่านสกรีนนะครับผม ซึ่งรูปด้านซ้ายมือนะครับเป็นรูปของงานวิจัยของฟานเดล่าและอีแวนนะครับผม ซึ่งเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับสกรีนโดยเฉพาะเลยนะครับผม ซึ่งเขาได้กำหนดความความโป่งหรือ porosity ที่แตกต่างกันนะครับผม โดยเขากำหนดค่าเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตามลำดับจากบนลงล่างนะครับผม ซึ่งผลออกมาคือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะทำให้การไหลของอากาศมีความยูนิฟอร์มมากที่สุดนะครับผม และรูปด้านขวามือนะครับผม เป็นรูปของการคำนวณความโป่งหรือ porosity นะครับผม ในสไลด์ถัดมานะครับผม เป็นการจำลองการไหลของอากาศที่ผ่านตัวสกรีนนะครับผม ในการติดตั้งจำนวนสกรีนที่แตกต่างกันนะครับผม โดยการมีติดตั้งที่ หนึ่ง ตัว สอง ตัว และ สาม ตัวนะครับผม และผลที่ได้ออกมาคือการติดตั้งสกรีน สาม ตัวนะครับผม จะทำให้อากาศมีความยูนิฟอร์มมากที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับผม รูปด้านซ้ายด้านขวามือนะครับผม จะเป็นการจำลองของสกรีนที่ติดตั้งในตัวอุโมงค์ลมที่ทางเราได้ทำการออกแบบนะครับผม โดยการไหลของอากาศเนี่ยครับก่อนที่จะเข้าสกรีนตัวที่หนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วของอากาศตรงกลางมีค่ามากสุดและค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงขอบนะครับผม และเมื่อผ่านสกรีนตัวที่หนึ่งจะเห็นได้ว่าความเร็วเริ่มกระจายตัวออกไปทางด้านข้างและด้านบนและลงละล่างนะครับผม และเมื่อผ่านตัวสกรีนตัวที่สองนะครับผมจะเห็นได้ว่าอากาศเริ่มมีการกระจายตัวเต็มพื้นที่หน้าตัดนะครับ และความเร็วผลต่างของความเร็วสูงสุดต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และเมื่อผ่านสกรีนตัวที่สี่ก่อนที่จะเข้าสู่ test coil นะครับผมจะเห็นได้ว่าความเร็วมีการกระจายตัวเต็มพื้นที่หน้าตัดเลยนะครับผม และผลต่างระหว่างความเร็วสูงสุดกับความเร็วต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งน้อยมากและผ่านตามมาตรฐานที่เขากำหนดนะครับ ในสไลด์ถัดมานะครับ คือการจำลองการไหลที่ผ่าน nozzle นะครับผมจะเห็นได้ว่าความเร็วของ nozzle ที่ก่อนผ่านคือ หนึ่งจุดสอง นะครับ และหลังผ่านคือ สิบหก เมตร per sec นะครับผม และความดันนะครับผมจะเห็นได้ว่าความดันที่ก่อนเข้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดเก้า กิโลปาสคาลนะครับผมและทางออกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสองแปด กิโลปาสคาลนะครับ
มาถึงสรุปผลนะครับ เราจะแบ่งเป็น ห้า ข้อครับ ข้อแรกนะครับ mixing device ครับ โดย mixing device เนี่ยมีหน้าที่ผสมอากาศนะครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยผสมกัน จากที่เราได้ทำการจำลองการไหลมาเนี่ย อากาศของเราเนี่ยผสมกันแล้วมีค่าต่างกัน ศูนย์จุดแปด ครับ แต่ทางมาตรฐานเนี่ยบอกไว้ว่าค่าจะต่างกันได้แค่ ศูนย์จุดหก ครับ ในส่วนนี้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปครับ ถัดมานะครับข้อที่ สอง สกรีนครับ เราได้มีทำการติดตั้งสกรีน มีความโปร่ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จำนวน สาม ชิ้นครับทำให้หน้าตัดเนี่ยความเร็วมีความสม่ำเสมอครับ และจากที่เราวัดได้เนี่ยความเร็วของเราเนี่ย ได้ตามมาตรฐานคือ ความเร็วต่ำสุดมีค่าน้อยลงไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความเร็วสูงสุดครับ ในส่วนนี้ผ่านมาตรฐานครับ ข้อที่ สาม นะครับคือ transformation piece ครับ transformation piece ทำหน้าที่ลดความปั่นป่วนในแนวขวางท่อทั้ง สอง แกนนะครับทำให้ความเร็วพุ่งไปด้านหน้ามากขึ้นนะครับ transformation piece ของเราลดความปั่นป่วนลงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ข้อที่ สี่ นะครับ nozzle ครับ มาตรฐานกล่าวว่าความเร็วที่ออก